สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปจันทบุรีเหมือนเดิมนะครับ ไปรับทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจันทบุรีแล้วเดี๋ยว อีกหน่อยเดี๋ยวก็ไปถึงลงแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันใหม่นะครับ ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมากต้นไม้นี่ล้มนะครับ ล้มขวางถนนเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่เดินทางมานะครับระยองนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกหนักต้นไม้ขวางถนนทั้งสองข้างเลยนะครับ จราจรเริ่มติดขัดแล้วครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ ยากกันเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยลมแรงมากนะครับ ฝนตก ต้นไม้ล้มขวางถนน ตอนนี้ก็มาถึงจันทบุรีแล้วครับ บรรยากาศฝนตกนะฮะก็จะ มืดๆหน่อยนะฮะฝนตกหนักเนาะ ภูเขาก็จะมีหมอกควันเต็มไปหมดครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปดูที่ลงกันนะ ตอนนี้ก็มาถึงจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูทุเรียนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นตู้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการระบายนะฮะใช้พัดลมตัวใหญ่นะฮะ ใช้พัดลมตัวใหญ่ระบายนะฮะ ระบายทุเรียนที่ ให้ น้ำให้อะไรมันแห้งไปก่อนนะฮะ ทุเรียนที่เตรียมส่งออกก็จะยังไม่ได้แพ็คก็จะรอ ความชื้นให้หายก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นตู้ไปล็อตหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อที่จะรอทำอุณหภูมิให้มันลงถ้าใส่ทีเดียวเลยมันก็จะอุณหภูมิก็จะไม่ลงนะฮะ บรรยากาศที่โรงงานก็ประมาณนี้นะฮะ น่าอยู่มาก ตอนนี้ก็เป็นการระบายนะฮะใช้พัดลมตัวใหญ่นะฮะ ใช้พัดลมตัวใหญ่ระบายนะฮะ ระบายทุเรียนที่ ให้ น้ำให้อะไรมันแห้งไปก่อนนะฮะ ทุเรียนที่เตรียมส่งออกก็จะยังไม่ได้แพ็คก็จะรอความชื้นให้หายก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นตู้ไปล็อตหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อที่จะรอทำอุณหภูมิให้มันลง ถ้าใส่ทีเดียวเลยมันก็จะอุณหภูมิก็จะไม่ลงนะฮะ